สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็น้อง Sukky นะครับ น้อง Sukky นี่ มาอีกแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Hide and โอ้ใช่นะครับก็คือตามชื่อ map เลยนะครับ ก็จะเป็นเกมแบบซ่อนหานะครับ คือแบบจะมีแบบคนหากับคนแอบนะครับ โอเคเราไปเล่นกันเลย คนหาคนแอบ มา Hide and Seek อันนี้เนี่ย it มีโอเค ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 36 วิ อันนี้คือคนหา IT เราส่งเพื่อนได้นะ เพื่อนอยู่ตรงนี้ อีกคนนึงอยู่ตรงอะไรเนี่ยแจกันเนาะเหมือนเป็นแจกันดอกไม้นะครับ ไอทีกำลังเน่งดึงขึ้นมาอยู่อ่ะมีแค่นี้เหรอ เหลือประมาณ โอ้โห ไอทีแบบ หาได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย หาได้ตั้ง8 คน หาได้ตั้ง8 คน โอ้โห สุดสุด เอ้ย เอาแต่เวลา เอ้า เวลาหมดพอดี ฮะ คนนี้ไอทีคือ SUP เหลือ2 คนแอบเลือกด่าน ใช้6 Robux เออไม่ใช่ Robux ในการแบบเลือก map เหรอเอิมอ่ะเป็นร้านสะดวกซื้อใช่ไหมใช่ไหม Sukky ใช่ครับ เฮ้ย เฮ้ย สุ่มเหรอสุ่มว่าจะได้เป็นใคร เฮ้ย ใครอ่ะ จะได้ใคร ใครอ่ะ ผมเหรอ เอ้ย โอ้โห ข้างๆเราเลย อยู่ตรงด้านซ้ายพอดีเลยนะ อยู่ตรงด้านซ้าย เฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่ว้าวสุดยอด อันนี้คือไอทีชื่อนี้ มีการอะไรด้วยเนี่ย เหมือนบอกบายมั้ง จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ ได้เงิน1 บาทเหรอ มันได้เงิน1 บาท โอเค เฮ้ย มีเวลาอยู่ เราต้องรีบไปแอบแล้ว เราจะไปแอบที่ไหนดีอะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จะไปถึงไหมเนี่ย จะไปถึงไหม นี่เดินแล้วทำมือบายบายด้วย เออ สุดยอด พี่ปื้มครับไปแอบตรงแจกันได้ไหมอะเฮ้ย เฮ้ยอีมันจะไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงแอบตรงไหนได้บ้าง หาแล้ว โอ้โหไอทีอยู่ไหนอะ ขอส่งก่อน อยู่ตรงนั้น เราผมขอไปแอบก่อนนะคะเพราะว่า ไอทีมัน เหมือนจะอยู่ใกล้ๆเรา อยู่ข้างหลังเราไหม ไม่ได้อยู่ข้างหลังเราใช่ไหม โอ้โหกระโดดสูงมาก สูงมากเลยอะเก็บเหรียญ เก็บให้เรียบ เก็บให้เรียบ เรียบเรียบได้6 point อยู่ตรงไหนอะ เอ้ยห้องมันมีห้องหนึ่งใช่ไหมเนี่ยมันจะมีห้องหนึ่ง ทางมัน ไม่ค่อยสะดวกนะเนี่ย เฮ้ย ช่วยด้วยติดกล่องโอเคออกได้แล้ว ออกได้แล้วได้หนึ่งเงิน1 บาทเรามีอยู่9 4อัน เราอยู่ไหนอะ อยู่ในห้องนั้นแต่ก็ทางสะดวกนะเนี่ย ทางสะดวกไปเลยจ้า ผมจำได้มันมีปุ่มอะไรสักอย่างอะอยู่ประมาณสัก ข้างหน้านั้นมั้ง อยู่ประมาณข้างหน้านี้อึ๊บอ่ะ ตรงนี้มัน กระโดดขึ้นไปไหนอะ ฮะ อ้าวเขาหลุดเหรอ ทำไมหมดเวลาไวจัง เขาน่าจะหลุดมั้งเนี่ย ได้เป็น นอกบ้าน โหนอกบ้าน นอกบ้านน่าจะง่ายเพราะว่า มั้งอะ เฮ้ยได้ เอ้ยนอกบ้าน ได้นอกบ้านโอ้ จะได้ไปขายแล้ว ไอทีเหรอ มีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ เมื่อกี้มีหุ่นยนต์ ฮะคนนี้ คือวิก เฮสตาร์เกมไปจ้า เรามาอยู่ที่ไหน เฮ้ยผู้หญิงตัวบายบายนะ โอ้ ไปแอบตรงไหนดีอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขึ้นไปข้างบนข้างบนมันมีอะไรเพื่อน อันนี้คืออะไร มาอยู่ในไหนเนี่ย โตเกสเหรอ แอบตรงไหนดีอะ Sukky เอ้ย นี่ไงมีตรงนี้อยู่กระโดดสูงใช่ไหม สี่เหลี่ยมคือกระโดดสูงวงกลมเป็นที่วาร์ป ใช่ไหม เขายังถูกแข็งอยู่นะ32 11เฮ้ย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 อันนี้มีเฮ้ย เอ้ยเนียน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 อยู่เนียนอยู่ เนียนอยู่เนียนอยู่ สองเฮ้ย เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน อยู่บนต้นไม้ เขาอยู่ตรงนั้น เขาจะเห็นผมไหมอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมแล้วผมอยู่ตรงไหน นั่น ไงไปแอบแล้วจ้ะ แอบก่อน จะเนียนใช่ไหมสุกี้ ใช่ครับน่าจะเนียน เฮ้ย ตอนนี้ไอดียังแบบ ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเพราะว่าไม่เจอใครเลย น่าจะเป็นเพราะ skill เราหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆแอบอยู่ที่ไหนอะ ส่องเพื่อนได้ไหม นั่นไงเจอแล้วเขาเจอแล้ว เพื่อนหนีเร็ว เพื่อนหนี เฮ้ย ทำไมอันนี้ค้างอ๋อ เฮ้ย ไอดีจะไปจับเขาแล้วเอ้ยขึ้นไปเร็ว นี่ เฮ้ย เอ้ยอ้าว ไอทีไปแล้ว ไปแล้ว อ้าวไปแล้ว เราก็ยังอยู่ใน แจกัน ดอกไม้อยู่ดีนะเพื่อนเฮ้ย เราจะเห็นสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนโอเคเพื่อนไป เพื่อนไปดีแล้ว โอเคดีแล้วเราก็มาส่องไอที ไอทีอยู่ตรงไหนอะ หน้าบ้านเหรอสนามหน้าบ้าน เราอยู่ตรงไหนนะแจกันตรงไหนสักที่หนึ่ง นั่นแย่ตรงนั้น เฮ้ย นั่นถ้าจะเห็นเขานะ อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ตรงข้างหน้า นั่นไง เห็นนะ คือถ้าทุกคนแบบ ตาแบบ มองเห็นได้ไกลนะก็คือจะเห็นไอทีอะไอที่มันจะมีแบบ ละอองขาวๆเนี่ยนี่ไงมันจะมีละอองขาวๆอยู่ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะผมก็เห็นเหมือนกัน โอเคแต่เราก็ไปแอบในแจกันเหมือนเดิมอันนี้อะไรเนี่ย Open Shop ซื้อเหรอ อ๋อเหมือนเป็นการซื้อ ผมมีอยู่ประมาณ22 22 22เองเหรอ นี่ก็มีฟรีสอง ผู้หญิงกับผู้ชายแต่เราเป็นผู้ชาย แล้วก็ใช้ผู้ชายไป เฮ้ยพี่เขาจะเห็นเราเจอไหมอะ เราอยู่ตรงไหนเนี่ยอะ ทำไมเขาค้างอ๋อนี่ไง เราสามารถคุยกับเพื่อนได้ เฮ้ย ไอทีกำลังแบบ มาหาเราแล้ว ไม่ เอาตกไปตก แต่เมื่อไหร่อะ ไม่รู้ตัวเลย เฮ้ยไม่รู้ตัวเลย เฮ้ย ไป เฮ้ยเขาเจอเราแล้วเอฟในเจกัน อ่ะเขามองไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้เขาเดินมา ตรงนี้ เอ้ยจะเพิ่ง ชนะเหรอ เฮ้ย อันนี้ ได้ด่านนี้ใครจะเป็น ใครจะเป็นนะใครจะเป็นนะ ผมไม่อยากเป็น ผมไม่อยากเป็นอ่ะคนนี้เป็น Start game เอ้ยแบบนี้เหรอโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ กดติดตามให้ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์